วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องหนูกับลูกกระพรวน เป็นนิทานที่จะสอนใจให้ข้อคิดดีๆแก่คุณหนูๆทั้งหลายเป็นอย่างดี ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แถวชนบท ซึ่งห่างจากตัวเมืองใหญ่อันไกลแสนไกล มีบ้านหลังหนึ่งไม่ใหญ่โตมากนัก ในบริเวณบ้านหลังนี้มีหนูอาศัยอยู่หลายตัวด้วยกัน บรรดาพวกหนูมีปัญหาอยู่เรื่องเดียว คือมีแมวตัวหนึ่งมันชอบรังแกหนูและชอบจับบรรดาหนูทั้งหลายกินพวกหนูเดือดร้อนมาก วันหนึ่งหนูหนูทั้งหลายได้เรียกพรรคพวกหนูทั้งหลายให้มาประชุมร่วมกัน พวกหนูต่างมาประชุมกัน เพื่อคิดหาวิธีเอาตัวรอดจากเจ้าแมวตัวร้ายที่ชอบไล่จับหนูกินทุกวัน ซึ่งปัญหานี้สร้างความทุกข์ใจให้กับบรรดาฝูงหนูเป็นอย่างมาก หากจะปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ในที่ประชุมหนูหลายตัวเริ่มเสนอวิธีต่างในการที่จะกำจัดหนู แต่ก็ยังไม่มีวิธีไหนจะเข้าจัดการเจ้าแมวได้เลย จนมีหนูตัวหนึ่งเสนอว่า เอาอย่างนี้สิ เราหาลูกกระพรวนไปผูกคอเจ้าแมว เวลามันเดินไปไหนเราจะได้ยินเสียงกระพรวนและเราจะได้รู้ว่าตอนนี้หนูอยู่ตรงไหน เสียงกระพรวนมันจะเตือนให้เรารู้ทันที จากความคิดประเด็นนี้ทุกคนลงความเห็นเห็นชอบกันทุกตัว เสียงดังกรุงกริงกรุงกริงคือลูกกระพรวนที่เราจะเอาไปคล้องคอแมว เมื่อหนูทุกตัวได้ยินเช่นนั้น ต่างพากันปรบมือชื่นชมว่าเป็นความคิดที่ดีมาก แต่แล้วก็มี หนูแก่ตัวหนึ่งได้ทักท้วงขึ้นว่า ถือเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมดีมากสำหรับความคิดตรงนี้ หนูแก่ที่ทักท้วงขึ้นมา ได้พูดขึ้นมาว่า ความคิดดีมาก แต่ใครจะเป็นคนที่เอาลูกกระพรวนไปผูกคอแมวล่ะ สิ้นเสียงพูดของหนูแก่ เสียงปรบมือก็เงียบกริบลงทันที ไม่มีหนูตัวไหนออกความเห็นอีกเลย แล้วหนูแก่ก็พูดขึ้นมาอีกว่า งั้นเอาอย่างนี้สิ เรามาหาอาสาสมัครใจกล้าจากในที่ประชุมนี้ก็แล้วกัน ใครก็ได้ที่จะเป็นผู้มีใจกล้าที่จะนำลูกกระพรวนไปคล้องคอเจ้าแมว เชิญยกมือขึ้นได้เลย เวลาผ่านไปสักพัก ก็ไม่เห็นมีหนูสักตัวเลยที่สมัครทำหน้าที่นี้ สรุปว่างานนี้ก็ไม่สำเร็จตามเคย ดังนั้นพวกหนูทั้งหลายก็ต้องอยู่แบบนี้ต่อไป ต้องคอยระวังตัวกันเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พูดง่ายแต่ทำยาก